อันนี้คือการติดตั้งที่ถูกต้องขององศาน้ำมันเข้าต้องด้านบนออกที่ด้านล่างตั้งฉากแบบนี้ช่างบางคนต้องการหมุนฝาการหมุนที่ถูกต้องก็คือคุณจะต้องหมุนที่ฝาหน้าอย่างเดียวหมุนแบบนี้ถ้าเกิดต้องการเอาทางออกเนี่ยมาทางนี้ต้องหมุนแบบนี้แต่ส่วนมากคุณไม่หมุนกันแบบนี้ไงส่วนมากคือหมุนแบบนี้หมุนมาทั้งไส้อะทั้งฝาทั้งไส้มาด้วยกันพอคุณหมุนไส้มาแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรน้ำมันเข้าด้านข้างและออกด้านข้างมันไม่ได้นะครับผมมันจะต้องเข้าด้านบนออกด้านล่างอย่างเดียวเฉียงอย่างนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นชัดเจนนะผมว่าเสื้อกลางน้ำมันเข้าด้านนี้เป็นยังไงช่างหลายคนบอกว่าผมติดมาหลายคันแล้วครับเป็นร้อยคันแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับร้อยคันกระจุยอย่างเงี้ยน้ำมันมันออกครับผมบอกแล้วติดเสื้อแบบนี้ไม่ได้คุณต้องหมุนเสื้อกลับมาเสื้อกลางต้องตั้งตรงแบบนี้คุณติดรุ่นไหนผมไม่ได้ว่าไปแปลงกันได้หมดทุกรุ่นแต่ว่าฝาหมุนได้หมดแต่เสื้อกลางต้องตั้งตรงพูดง่ายๆ